แต่ละตัวละครในเกมที่ทางค่ายเกมต่างๆดีไซน์ออกมา พวกเขานั้นก็อาจจะดีไซน์บางตัวละครให้มันดูน่ารักบ้าง เซ็กซี่บ้าง เพื่อให้มันเป็นสีสันในเกม สร้างความบันเทิงใจความสบายตาให้กับเราเหล่าเกมเมอร์ แต่ถึงอย่างนั้นต่อให้ตัวละครเหล่านี้จะเป็นตัวละคร ทรี ดี ทู ดี ในเกมก็เถอะ แต่ทางผู้พัฒนาก็คงจะไม่ happy แน่นอน ถ้าหากว่าเหล่าเกมเมอร์บางคนเนี่ยทำตัวหื่นใส่ตัวละครเหล่านั้น เพราะมันคือตัวละครที่เขาสร้างกับมือ มันเป็นเหมือนลูกของพวกเขาเลย มันเลยทำให้บางวิดีโอเกมเนี่ยทางผู้พัฒนาทำการใส่บทลงโทษ หรือคำด่าเหยียดหยามสำหรับเกมเมอร์ที่ทำพฤติกรรมหื่นๆเหล่านั้น ก็อาจจะเจอไม้เด็ดที่ทางผู้พัฒนาใส่บทลงโทษเอาไว้ สวัสดีครับพวกเรา G-Content ในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาพูดถึงวิดีโอเกมด่าคุณ ถ้าหากว่าคุณทำตัวหื่น ซึ่งก่อนที่เราจะไปชมเนื้อหากัน ถ้าหากว่าใครชอบใจเนื้อหาของเรา ก็ฝากให้ท่านช่วยกดไลค์ให้กับคลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา G-Content ในการสร้างสรรค์ผลงานต่อไปครับ โอเค แล้วเนื้อหาที่ว่าจะมีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลย Lolipop Chiansaw Lolipop Chiansaw เป็นวิดีโอเกมแนวแอคชั่นผจญภัยวางจำหน่ายออกมาในปี สองพันสิบสอง ที่เราจะได้รับบทเป็นจูเลียส สตาร์ลิง นักล่าซอมบี้สาวน้อยสุดเซ็กซี่ ที่เธอจะต้องต่อสู้กับเหล่าซอมบี้ที่ระบาดหนัก ในระหว่างทางที่กำลังไปพบแฟนหนุ่มที่สวนสาธารณะ ซึ่งสิ่งที่ทำให้เกมนี้เป็นที่พูดถึงมากๆ ก็คือการที่ตัวเกมได้ผู้เขียนบทเป็นผู้กำกับระดับเทพอย่างเจมส์กัน ผู้กำกับภาพยนตร์ Guardians of the Galaxy นี่แหละ เขาเป็นคนเขียนบทเกมนี้ และอีกหนึ่งในเอกลักษณ์ของเกมนี้ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ ก็คือคาแรคเตอร์ของตัวละครเอกอย่างจูเลียส สตาร์ลิงกับการแต่งตัวชุดเชียร์ลีดเดอร์ที่ค่อนข้างเซ็กซี่และเป็นภาพจำมากๆ แน่นอนว่าเนื่องจากตัวละครนี้เนี่ยมันมีเสน่ห์และก็เซ็กซี่ มันอาจจะมีคนที่ไม่ประสงค์ดี อยากดูอะไรวาบหวิวกับตัวละครนี้ก็ได้ ซึ่งถ้าหากว่าคุณนะครับทำการแอบดูใต้กระโปรงของตัวละครจูเลียส ตัวละครนี้นะครับจะหันมาหาคุณ และเอามือปิดใต้กระโปรงเธอเอาไว้ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ คุณก็จะได้รับ achievement ที่ชื่อว่า I swear I did it by mistake หรือแปลเป็นไทยว่า ฉันสาบานเลยว่าฉันได้ทำพลาดไป โดยบริบทนี้มันจะสื่อถึงว่าตัวคุณเนี่ยทำการขอโทษตัวเกม ฉันทำพลาดจริงๆที่ทำการส่องใต้กระโปรงตัวละครนี้ เหมือนเป็นคำขอโทษคำสารภาพบาป เพียงแต่ว่า achievement ตัวนี้นะครับ มันก็จะติดตัวคุณตลอดไป ถ้ามีใครมาเห็น มันก็จะรู้เลยว่าคุณน่ะเคยส่องใต้กระโปรงตัวละครเอกในเกมนี้นะ Resident Evil สี่ Resident Evil สี่ เป็นเกมแนว Survival Horror จากทาง Capcom วางจำหน่ายครั้งแรกในปี สองพันห้า โดยตัวเกมจะเล่าเรื่องราวของตัวละครเอกในเกมภาค สอง อย่าง Leon S. Kennedy หลังจากเขาผ่านเรื่องราวในเมืองแรคคูนซิตี้มา ตัวเขานะครับได้กลายเป็นเจ้าหน้าที่ลับรัฐบาล และได้รับหน้าที่ในการช่วยเหลือแอชลีย์ลูกสาวของประธานาธิบดี ซึ่งตัวเกม Resident Evil สี่ เป็นเกมภาคแรกที่มีการปรับเปลี่ยนมุมกล้อง เป็นมุมมองบุคคลที่ สาม แล้วก็ได้รับคำวิจารณ์ที่ค่อนข้างดีเลย ซึ่งภายในเกม Resident Evil สี่ เนี่ยก็จะมีระบบใหม่ เป็นระบบ Companion หรือระบบสหาย ที่เราต้องคอยช่วยเหลือสาวน้อยแอชลีย์จากเหล่าศัตรู ซึ่งสาวน้อยแอชลีย์เนี่ยครับก็เป็นสาวน้อยที่ค่อนข้างน่ารักมากๆ เป็นสาวน้อยวัยใสเลย แต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยดันทำตัวพิลึกทำตัวหื่นใส่ ที่คุณเนี่ยพยายามจะทำการส่องกระโปรงแอชลีย์ในบางมุมที่มันสามารถทำได้ ตัวละครแอชลีย์เนี่ยครับจะหันมาด่าเราว่า เฮ้ นายมองอะไรเนี่ย แล้วก็ด่าเราว่า pervert หรือแปลว่าไอ้โรคจิต
Oh, you pervert!
Soul Calibur สาม Soul Calibur สาม เป็นเกมแนว fighting จากทาง Namco มาจำหน่ายออกมาในปี สองพันห้า ถึงแม้ว่าตัวเกมนี้จะเป็นเกม fighting แต่จุดเด่นของเกมนี้นะครับก็คือเราสามารถสร้างตัวละครของเราได้ โดยมีอาชีพให้เลือกทั้งหมด สิบสาม อาชีพ พร้อมอาวุธและรูปแบบการต่อสู้ที่หลากหลาย เราสามารถเลือกคลาสเสื้อผ้าชุดเกราะ เลือกคุณสมบัติต่างๆ แล้วก็ดำเนินเรื่องราวของเราเอง โดยตัวเกมได้รับคำวิจารณ์ที่ดีมากๆ มีสภาพแวดล้อมที่สวยงาม รูปแบบการเล่นที่สนุกแล้วก็รวดเร็ว อย่างที่กล่าวไปว่าตัวเกมนี้มีระบบที่เราสามารถเลือกเสื้อผ้า ซึ่งสามารถซื้อได้จากทางร้านค้า โดยร้านค้าของเกมนี้นะครับจะเป็นร้านค้าที่ดูแลโดยตัวละครสาวสุดเซ็กซี่ ซึ่งมันก็ไม่ได้แปลกอะไรหรอกครับ เพียงแต่ว่าในการเข้าไปยังร้านค้าเนี่ย ตัวละครเหล่านี้จะมีการขยับร่างกายเล็กน้อย และการขยับพวกนี้เนี่ยมันทำให้ตัวละครเหล่านี้หน้าอกขยับเล็กๆ ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการ service นิดๆหน่อยๆ เพียงแต่ว่าถ้าหากว่าคุณนะครับเป็นพวกหื่น และทำการเปิดปิดร้านค้าเรื่อยๆ มันก็จะทำให้หน้าอกของเหล่าตัวละครพวกนี้เนี่ยครับขยับเรื่อยๆ โดยทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยก็เล็งเห็นในจุดนี้ และเขาก็คิดว่ามันก็คงจะมีคนแผลงๆทำแน่นอน มันเลยทำให้ทางผู้สร้างเนี่ยใส่สิ่งเล็กๆเข้ามา ซึ่งถ้าหากว่าคุณเนี่ยทำการเปิดปิดร้านค้าบ่อยๆ ทำให้ตัวละครหน้าอกขยับเรื่อยๆ ตัวละครสาวๆเหล่านั้นจะโกรธและพูดกับคุณว่า นายจะซื้ออะไรจริงๆหรอ ก่อนที่พวกเธอเนี่ยจะทำท่าต่อสู้ มันเป็นสิ่งเล็กๆที่น่าสนใจที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยใส่เข้ามา NieR NieR คือเกมแนวแอคชั่น Hack and Slash จากทาง Square Enix วางจำหน่ายออกมาในปี สองพันสิบ โดยตัวเกมนี้เป็นเกมภาคต้นของเกม NieR Automata ที่เรารู้จักกัน ตัวเกมจะเล่าเรื่องราวของ สอง พี่น้องหรือ สอง พ่อลูก ขึ้นอยู่กับภาคที่เราเล่นนะครับ มันจะมี NieR ภาค Gestalt ที่จะเป็นพ่อลูก กับ NieR Replicant ที่จะเป็นพี่น้อง ส่วนเนื้อเรื่องอื่นจะคล้ายๆกัน โดยตัวเกมจะพูดถึงเราที่เป็นตัวเอกที่จะต้องต่อสู้กับปีศาจสีดำเพื่อปกป้องโยนา น้องสาวหรือลูกสาวที่กำลังป่วยอยู่ โดยตัวเกมนี้นะครับจะให้เราได้พบเจอกับผองเพื่อนมากมาย และตัวเกมนี้ก็จะมีสหายคนหนึ่งที่ชื่อว่าคาย โดยคายนะครับเป็นสาวน้อยน่ารัก เป็นนางเอกภายในเรื่อง และตัวน้องเองนะครับก็แต่งตัวค่อนข้างน่ารัก และมีความเซ็กซี่เล็กๆด้วย เพียงแต่ว่าตัวละครนี้นะครับมีชะตาวัยเด็กที่ค่อนข้างเลวร้ายนะ เพราะว่าน้องเนี่ยมีสภาวะเป็น intersex ตั้งแต่เด็ก มีฮอร์โมนเพศชายและก็เพศหญิงตั้งแต่เกิด แต่ว่าจิตใจน้องเนี่ยเป็นหญิงนะครับ แต่งตัวเป็นผู้หญิงที่ดูน่ารักมากๆ และถ้าหากว่าเรานะครับทำการหื่นใส่น้องทำการหันมุมกล้องส่องใต้กระโปรงน้องคาย ตัวน้องคายนะครับจะทำการด่าเรา และทำการเตะยอดหน้าเราทันที ซึ่งมันก็ตลกมากๆ และถ้าหากว่าคุณนะครับยังดื้อยังจะทำการส่องใต้กระโปรงน้องอีก ตัวคุณนะครับก็จะโดนเตะอีกครั้ง พร้อมกับ game over ไปเลย แถมน้องคายเนี่ยก็ยังด่าเราว่า ตายห่าซะไอ้โรคจิต แล้วก็ด่าเราว่าไอ้คนชั่วหน้าขนลุกอย่างนายเนี่ยคงอยากตายสินะ Dishonored Dishonored คือเกมแนวลอบเร้นจากทาง Arkane Studio ตัวเกมมาจำหน่ายครั้งแรกในปี สองพันสิบสอง โดยตัวเกมนะครับจะเล่าเรื่องราวของคอโว อัตโน นักฆ่ามือฉกาจที่เขานะครับถูกใส่ร้ายในข้อหาฆาตกรรมจักรพรรดินี โดยเขาต้องคอยต่อสู้กับเหล่าร้าย เพื่อช่วยเหลือลูกสาวของจักรพรรดินีออกมา โดยจุดเด่นของเกม Dishonored คือความสามารถของตัวละครเอกที่เขาสามารถใช้พลังในการต่อสู้ มีพลังในการลอบเร้นศัตรู ตัวเกมมีองค์ประกอบความเป็น อาร์ พี จี มีการอัปเกรดความสามารถของตัวละคร แนวทางการเล่นของเกม เราเนี่ยสามารถเลือกแบบฆ่าล้างบางได้เลย หรือจะเลือกแบบไม่ฆ่าใครเพื่อตอนจบแบบ happy ending ก็ได้ โดยสิ่งที่ทำให้เกมนี้อยู่ใน list ของเรา ก็คือภายในเกมนี้นะครับ เราจะได้พบเจอกับตัวละครที่ชื่อว่าคาริสตาเคอร์โน และมันก็จะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เราสามารถแอบดูคาริสตาอาบน้ำได้ หรือเราสามารถเข้าไปตอนที่เธอกำลังอาบน้ำอยู่ เพื่อพูดคุยกับเธอตอนแรกได้เลย แต่ว่าผู้หญิงกำลังอาบน้ำอยู่ อยู่ดีๆเราผลักประตูเข้าไปเลย เพื่อพูดคุย มันก็ดูแปลกๆ ดูหื่นไปหน่อยไหม ซึ่งถ้าหากว่าคุณทำอย่างนั้น ตัวคาริสตานะครับจะพูดคุยกับคุณว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเวลาส่วนตัว พร้อมกับเอามือปกปิดร่างกายไปด้วย แล้วก็เธอนะครับขอร้องให้คุณออกไปจากตรงนี้ แต่ถ้าหากว่าคุณยังซนทำการกระโดดลงไปในอ่างที่เธอกำลังแช่น้ำอยู่ ตัวเกมนะครับก็จะ over ทันทีด้วย Asura's Wrath Asura's Wrath เป็นวิดีโอเกมแอคชั่นพัฒนาโดยทาง CyberConnect สอง ตัวเกมดำเนินเรื่องราวโดยตัวละครหลักอสุราครึ่งคนครึ่งเทพ ที่เขานะครับพยายามแก้แค้นเทพคนอื่น ที่ทรยศต่อเขาและสังหารภรรยาอันเป็นที่รัก โดยตัวเกมได้รับคำวิจารณ์ในระดับปานกลาง ตัวเกมได้รับคำชมในการนำเสนอเรื่องราว คล้ายๆกับอนิเมะเป็นตอนๆ ถึงแม้ว่าตัวเกมจะให้เราได้ต่อสู้กับเหล่าครึ่งเทพมากมาย แต่มันก็มีบางช่วงนะครับที่เราจะได้พักผ่อนเป็นครั้งคราว โดยมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่ตัวละครเอกอสุราจะได้พบเจอกับอดีตอาจารย์ของเขาออกัส ซึ่งทั้งคู่นะครับตกลงที่จะอาบน้ำในบ่อน้ำพุร้อน ซึ่งจะมีสาวใช้ที่แต่งกายเซ็กซี่คอยดูแลอยู่ แต่เราเองนะครับก็สามารถหันมุมกล้องไปหาสาวใช้สุดเซ็กซี่นี้ได้ แต่ถ้าหากว่าเรานะครับทำการจ้องมองทางสาวใช้คนนี้นะครับจะทำการเอามือของเธอมาปกปิดร่างกายของพวกเธอเอง และพวกเธอก็จะทำท่ารังเกียจเรา Death Stranding Death Stranding เป็นเกมแนวแอคชั่น Open World จากทางคุณฮิเดโอะ โคจิมะชายผู้ให้กำเนิดซีรีส์ Metal Gear โดยตัวเกมจะเล่าเรื่องราวของนักส่งของแซมพอตเตอร์บิดเจตผู้ส่งของที่เขานะครับจะมีหน้าที่ส่งเสบียงไปยังสถานที่ต่างๆ ในประเทศอเมริกาที่เกิดหายนะ และเขาก็จะได้พบเจอกับเรื่องราวที่น่าตื่นเต้น ในระหว่างการเดินทางและเรื่องราวที่คาดไม่ถึง ซึ่งภายในเกม Death Stranding ทางผู้พัฒนานะครับก็ได้ทำการใส่ Easter Egg ที่น่าสนใจเอาไว้ โดยมันจะมีอยู่บางฉากนะครับที่เราสามารถส่องกล้องในการส่องตัวละครที่เราบังคับได้ อย่างแซมพอตเตอร์บริดเจตนี่แหละ แต่ถ้าหากว่าคุณนะครับเกิดทำอะไรแปลกๆ ในการที่คุณน่ะเอามุมกล้องส่องไปยังเป้าของตัวละครเอกคนนี้ ตัวละครเอกแซมพอตเตอร์บริดเจตนะครับจะทำการเอามือตัวเองมาปิดที่เป้าของเขา และถ้าหากว่าคุณนะครับทำการส่องไปเรื่อยๆ ตัวละครแซมจะลุกขึ้นมาชกหน้าคุณทันที Metal Gear Solid กรณีเกมนี้คล้ายๆกับเกม Death Stranding เลยครับ และไอเดียนี้เนี่ยมันก็มาจากคุณฮิเดโอะ โคจิมะเหมือนกัน กับเกมอย่าง Metal Gear Solid เกมแนวลอบเร้นจากทางโคนามิที่วางจำหน่ายครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ตัวเกมจะให้เราได้รับบทเป็น Solid Snake ที่เราจะได้แทรกซึมเข้าไปในโรงงานอาวุธนิวเคลียร์เพื่อกำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้าย โดยในระหว่างทางเราเนี่ยจะได้พบเจอกับตัวละครสาวคนหนึ่งนามว่าเมริล ตัวละครทหารหญิงสุดเก่งกาจที่มาพร้อมกับเสื้อกล้ามและบุคลิกสุดเท่ แต่ถ้าหากว่าเรานะครับเกิดทำอะไรแปลกๆ ทำการจ้องตัวละครเมริลนานเกินไป จ้องโดยที่ไม่ได้ขยับไปไหน ตัวละครเมริลเนี่ยครับจะทำการพูดคุยกับตัวละครเราว่า นายกำลังทำอะไรอยู่ เราจะต้องไปแล้วนะ อย่ามองฉันแบบนั้น และถ้าหากว่าเราเนี่ยยังทำการจ้องมองอยู่ ตัวละครเมริลจะทำการตบเราทันที จะจบแล้วครับกับเรื่องราวทั้งหมดที่พูดไป ทางเรา G-Content เองก็หวังว่าท่านจะชอบคลิปนี้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครชอบใจทางเราก็ฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้ววันนี้ก็ผมบาสก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ